ความเพียรร้อยกลกวแปดวันที่สาปีนาครั้งที่แปดสบหกตอนที่หนึ่งข้าพเจ้าในเชลัติีุนขอถวายเสียงสวด้ายส่วนเลเล็ทั้หมดต่างๆไว้ลจานลูกจานลจาาแต่บุคงหลายเขาต้งต้งมั่นมีเปนตอขบรรตอนนเยครับตอนที่หนึ่งปสบัติธมาตมันตาจักวาลีสุข อธกาชนตุเทวตารถธรรมนเดาชตตุรักธรมนัคกขาเรกเคเมจาุเปิดกเคเจเนิเมนาเเป ตัว,าวาุธาพุทธังตุานิวาเรนมิขาตวากาโตวตาตโมทำนังตานิการตปเดปันโนโตสังสงโคสังนิกาสี่บทสวดธรมิตธานนโมตัสสาวะแวะโตะโตสาบัมพุทธานโมตัสสาวะะโตสันพุารโมสองตะมสังมตมพุทธาบทที่ห้าบทสวดใต้สำนักกมดาพุทธังตานังกฐามิธรรมบางตานังกฐามิธรรมบางบางกฐามิ ตัวทีเปไปานั้นก็แตไม้ไปทางนั้นไปทากันเลยต่อเราทางนั้นไห่เจะไปทานั้นก็ถ่ายีจะเป็เงันแตไม่ีปดที่อกปวดสุดเลยาท้าที่มีานั้นยังมัทุกตัวมีตานั้น ตังปทามะยะยังเดวะนาทะโหติอไคโกปะวาสกะติระตะหิอะหิงสะปิวันตะมินทะหะนาหะตาปิโธตะนะนะทิวะนายิกะตะหิตะมะยะวะอะนัยะสะยิโสโรตะกายะเทวะยายะวินาสัทธะสิระหังมุติเมกะวันตังนะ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  ราตังมาังอไม่เยยะเอวะเมวะตุธาโรสิคุูเทเวตุอัตตะหนตาวะวันตตตตาตุลายังสุอภะโขตาเทพบัตวันตังพีวาเทพตาเอกมันตังอัตตสุมันตังมันตังนิตาโขกเอกาเทวตาพระวันตสันติเกอิมังกะถังก็บาติมหาเลยมวัสตาวะืะรอาเร่อเบตาหาตะไรบางอะยัง ระโคลาเทวาวันโสนเกยมังกังกตสีระโแรตนันโาอนังาีทีละเจตตเทวทีนี่ังคันติปฏิตาติขะโคลาเทวตาวันโตสันติเกยมังกังกตีเังเรเดังทีังงตครัทจารันตีสุธามิมานาะมสุตาุราตะะโคลาเดวตาวันโต อันนังนี่ดังเลรอดังอย่างต่างตาอะไรดงอะรกุลิสตเตติคโกพระวาพิกโกอมันติเยบเยนิกเวนี่แบเขาะทาตุติเทวตาตานิปตาตราเดตะตาพิโคจะจาเอปีเตพิกเวเฮเห่งอะนะงนัังนัวันันนันั่งนะ่ันนั่งนั่นั่่งนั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 ่ันั่งนนัน่ နာန္တောဓမ္မာသလဲ့နပြေနနာမန္တေယဝ దేవ တာလ္လိပတိကာဟဝိတ္တိသေယသာပိမေဟာရတိယေသမေမိကမေဟာနာမေသပိကေဝေယံနာမေသိကလဝေတိကရဏာနာမေသာသုဌာနသတုဟာနိရောဓနာကာလူစမိတေအေဝန္တိတောပိကဝေတိခေါနာနတေဘဂဝါရှစ်တပောထစေလောကမနသာမီသန္တယပူနာရီသာရေစီ เวนาววาตโตมัญยาสถานกเกเรติเกันเทกญาพิกันตายเตยิชานะพิโกเตจ่าพระกมงตตวะพรานางเทสัพันาุงางนาะลูนาอัปเปกแต่แต่มัะลุงสถานสถานิงเตยเแะนงสามาุสามังเอ็ัปเปเกนัทามัทธคุงทิสาสาปุกาหงตาวสัพพังุญญายาพะนจากัมารตโตอมันต แต่เราเกิดในเด็กเด็กเราจะในอนาคตพิการว่ะเด็กวัวอ่ะเกิดมี ุนางจะไม่ติุนางเดย์เาหลเราขายานั่นเี่มันโตที่มันโตนะโตหัที่โดโมด้ามนาพี่การมงกนางละไม่ติุนางเลยไม่ขายอากานั่นที่มันโตที่มันโตนะมันโตแค่หลังที่โดมมามนาพี่การมงุนางละไม่ติุ่นางกูไม่โดนราคโกก็คือคือขัยเยนะแต่การอาขานี้อาารนไม่โดนรโกเราบ้าค่ากูไม่ติ่งนาง ปุรีบาที่ถังราชาถาาาปฏิมานาทิปต so the so right, ิมาอารนโตปุตตปีสบันเาอท่านนมาบางหนยที่ัรโตทิบัรโตนันรโตสนิโมรทันาภิการมุงเมืงริงินเงขินนั่นแหละที่ถังราชาวิโหรถาาปติคุณแล้วะถึงทิปฏิมาอาจาันิโตปุตตาปีสาันเา้วนำมาเาลาชที่ัรโตฤทิบัรโตนั้นบรโตสันิโดมรทันาภิการมุงมืองรรพิตินเังปฏิมาที่ถังราชาวิุโโขภาษาปติะรปฏิม อธิปติมหาราชสันติโุพุตธปีแต่พระโอท่านมาพระประไที่มันโตเร่มันโตแลมันโตสันนิโดโมทามนาพิกามุวงนาไม่ติงนาง ปุตตะแทที่ถังราชากุโสทายปติสลขาที่ปติมหาราชาสลิโตปุตตะปีสตาพระโวอิท้านามามาปรายที่บป็โติโตนั่โตสันติโดมมท้ามานาพิธามุงก้นดังนำมิติมนังปุริบาที่ถังระขาษานิเณีนโกชาณเมนีพิรุมาโขกุวโลที่ังโลเทแะมาราชาตรจุฬาทิสาแะทัตงสุเวนะปฏิสัพะเวเตถังมายาวิโนราษากูวละนิขาแัะทามยากเวนตุเวตุวิปุัวิ นี่มันรู้จากพรนาโตโนจากไทรัโจะมาติอิตเน่จานมัโน่าโนราชาโนตบปองากูไปสิงโปรเทว่าเทวรยุทะาวาเดจา้โนนัปาลาโิจินิมุกนิกานนางสมิจริงว่านางอากูนั้นลา เนนคาลาเชตาลาเตทิปานิชาวักสีวิสุขคูเวหายาาเตนะมะตุาวิจาปัตตาอิติลานังอภัยยันทานะไอสุปันโนเกมาิจาพุทโธเทวิชรจังกุตตานาคาตุปนาลนะต้สังขทังชิตาวาชิราหาเตนะะโมทะอาตุลาลิตาอาตโลสวาสาวาเตเตอิทิมตโตนะมันตวสันนิโน จกันดาพีมพมาเทะสัาบุรีสุริตาจากปารโทสัมมุติสหัตันจะพริปุตตนางสเพเรโลจมานามกาเพรนัตทิวาพระลิงเสนาลาหูวัฒมุปปาขมุงสมมโยธานิพันธันเตพิคุนางันนิสิงพรนางอาโปเดวาบริมีเตโชเอตุอาภูราลุนาเดวาโสมวะ เวยานแล้นั่นถนงว่ากายาเพนนันธระิโรที่มันโตยี่เรื่งมันโตนะโตถึงที่โดนบททัศนบามีกรรมุญนางงไม่ตีงไม่ได้เรวาราดีธรรมะเรี๋วทุบายาัศน์นาเดวาราธมาปุริยาทุเรียวธรรมะทำเรื่อาอันรักกาานี้หมดเลยตบะธรรมะกาโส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 กาอะปุรินโตถ้าเรเรยาเะเพนะนันธีรมันิโตที่มันโตที่มันโตนมโตะ กูดากูเดวาแล้วกกิวาแลวนี่ยาโรชาจากอุมาอบานี่ถ่าอาสีโนวันหน้าจะทำมาจะสุชาจะอานีกาหรือเนี่ยจะกูอากูว่าอะไรสีโนเสรได้กายาเป็นอันั้นอันีโน่นีมันโตทีิมันโตมันได้มันโตถันนิโนมดัามนาพิการมุญันนังไม่ติงวกนาังธรรมนามหาธรรมนามุตสามุตุตายะือ่อาโกอาโกูมรโนเสร็จจากคูไโอเดวาเยอย ตอมาคาห์มาคาปุเทนนิโนทัศนเดยยาสเปนนันวันนิโนยิมันโติมันโตนัโตนิโนโมทนาวิการมุนางมิติงวานังทัพมาอนุนาลุนากูเวคัณสสาาโอวาาาโควากูเจวาวัชชนาสมนตาหานอิจลายวิยาและสันนิโนะอาคบจนโนโยนิาวิสติทเดยยาสเปนนันดันนิมันโตญิมันโตนันโตสันิโนมทาามนาวิกามุนังติติงว่านาง

าานีตจากปะมาติมาตทหารักษาารีตจประปาคาติงกันางรามาลกานังสิันนุิ่ตัวตันเดอนี่สีหลอเตเ้าครเวน่ะโนเตจานังอาคาติโตนิตตเตราวะไรเด็ดเนเดวเกะเนีายะอาจารย์แล้วก็มีนเอด้าตวระทวาระเกนะอันนั้น อีกที่น่าทันมาเรื่อดวรเาปัาแลนมาจากะบาบาไปาลุตโกเมคจะทันะยันโตสุวิชุโกจะทานสนระมาังก่อสาระารังพาญาะวิบาลุโต้ทาตเกลนเดียรกันตาเทวิชา ต่ตัวต่อนางเรียกแล้วแข็งปาูในรระผีชนะเพรื้อหลักธระเาสิโลมธันทิสาภูทีสวาเตชะนะสุตดาติ